นี่เมื่อวานนี้นะคะวู้ดดี้ไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ครับพี่
ไปรอถ่ายเกี่ยวกับนวัตกรรมที่เราบอกว่าจะมีมาฝากพวกเรานะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมาก
อืม
แต่ช่วงที่รอถ่ายบอสของเราไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรจ๊ะ
ไปเล่นหนีบตุ๊กตา
อ่าอันนี้อันนี้ก็ก็จะปอง
โอ้โห หาเวลาว่าง
นั่นนั่นโอ้ยเล่นกันนี่ไปแถวชินจูกุนะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเล่นตั้งแต่บ่าย
อืม
เท่านั้นยังไม่พอกลางคืนไปเล่นต่ออีกที่หนึ่งที่ที่ตึกฮูแม็กซ์นะคะที่ชินจูกุ คือเล่นจนได้เกมฟามิคอม คือเขา
โอ้
เฮ้ย
บอกว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้ว
ไปหนีบตลับเกมอะนะที่เราเล่นกันส่มัยก่อนอะ
ใช ไปหนีบไปหนีบ แล้วก็นี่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 ที่เด็ดสุด
เท็ดเท็ด
พยายามหนีบเจ้าเทสตัวนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับพี่
คือไม่ยอมแพ้ยังไงจะต้องเอาให้ได้
อืม
คือหนีบไปเล่นไลฟ์ไป คนก็เชียร์กันไปลุ้นกันไปนะคะ สรุปว่าหมดหมดเงินไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันเยน
อุ้ยแต่ละ
ประมาณเกือบห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท
กว่าจะได้อันนี้มา
ใช
ผมว่า
่ ซึ่งพวกแฟนคลับที่ดูกันในไลฟ์เนี่ยบอกว่าไปซื้อถูกกว่าไหม
แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่มีขายนะเพราะถ้าไม่มีมีขายมันจะ
มีจ้าตัวละพันสอง
มีหรอ
<laughs> เพิ่งซื้อมา
อย่าพูดสิ
เอาเหรอ
นี่ไง
ไม่ไม่มีพูดว่าไม่มีเป็น limited
แต่ว่าวูดดี้เนี่ยกว่าจะได้นะเกือบ ห้าพัน บาท ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีความพยายามแล้วก็หนีบจนได้ดีใจด้วย
โอ้ย ใช่
มีคลิปมาฝากด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่า
อืม
อ่าこんにちはฮัลโหล เมื่อกี้นี้เพิ่งเล่นเอ่อวิดีโอเกมไม่ใช่สิเล่นหยอดตู้หนีบเสร็จปั๊บมีความสุขมากจะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยมาญี่ปุ่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่วูดดี้รู้สึกว่ามีความสุขมากคือ เราเป็นเจ้าพ่อของการเล่นตู้เกมบอกพิธีกรคนอื่นได้เลยว่า เราเนี่ยมาสายนี้โดยตรง จะบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้าเล่นโดเรมอนโดเรมอนเอาโยนมาโดเรมอนนี่โดเรมอนก็ได้ อันนี้ให้แจ็คอันนี้ให้แจ็คเอาสนุปปี้มาครับนี่นี่ได้สนุปปี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ให้กับลียานะแต่นี่ แต่เขาบอกว่าไม่มีอะไรทรหดเท่ากับไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า ถ้าใครได้ดูไลฟ์ของเราเนี่ยในวูดี้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่ต้องมีตังค์อย่างเดียว คุณต้องโง่ด้วย โง่เป็นชั่วโมงด้วยคุณจะได้แล้วไม่ใช่แค่นั้น มีลูกด้วยฮะ และไม่ได้แค่นี้เราได้นี่ด้วยก็คือแฟมิคอม
ฟามิคอม
แฟมิคอมรู้ไหมรุ่นเนี้ยเขาเลิกผลิตแล้ว แต่ว่าในตู้เนี่ยเขามีเราหนีบได้ แล้วไม่ใช่แค่นั้น มีเกมมาด้วยหนึ่งอัน เดี๋ยวอันนี้จะฝากให้พิธีกรพิธีกรรับเชิญทุกคนด้วย นี่คือของฝากจากญี่ปุ่นเป็นยังไงเก๋ไหม
โอ
ชอบในการพูดของ
้ย
น่ารักอ่ะ
ของผู้บริหารของเธอนะบอกว่าอันนี้ฝากพิธีกรรับเชิญคือไม่รู้ใครมาไงแล้ว
ฮะ <laughs>
<laughs> นางพูดกว้างๆไปก่อน
ไม่รู้ใครว่างมาบ้างเออ
พูดว่าไปก่อน
เออเดี๋ยวมาแล้วค่อยให้อีกที
คงหมดไปหลายหมื่นนะพี่ย่าเนาะ
ไม่แต่ว่าแต่พูดถึงว่าการที่จะแบบไปซื้อของฝากกับการที่ไปเล่นแบบนี้ไปเล่นแบบนี้ดูดูแบบโอเค
จริงมันดู
ใช่ใช่
นะ
ตั้งใจมากกว่านะ
ดูมีความพยายาม
แล้วเคยไปยืนหนีบอยู่อย่างเงี้ย
เป็นไงพี่
ไปกับแก๊งพี่ไก่สมาอ่ะบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็สงสารเรานะคือไม่
อ่า
อืม
ได้สักทีอ่ะเขาก็จะมาคอยเปิดตู้แล้วก็วางให้มันมิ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 นเออแล้วให้เขี่ยทีเดียวเราได้อย่าง
จริงเหรอช่วย
เริ่มช่วยแล้ว
เงี้ย
เออน่ารักน่ารักอะ
เริ่มช่วย แต่สนุก
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคุณ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะ
อะไรครับกดเลยครับ กด
เข่า
ฮะกดตรง
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ